นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะลงพื้นที่ไปยังฐานปฏิบัติการภูหลวงตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของทหารในพื้นที่ชายแดนจากนั้นรับฟังการสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์โดยมีพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2พลตรีสมภพภาระเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีร่วมบรรยายก่อนที่นายอนุทินจะออกมาพูดคุยทักทายแล้วก็ให้กำลังใจกับกำลังพลที่มาร่วมรับประทานอาหารเที่ยงอย่างเป็นกันเองพร้อมกับนำพระเครื่องนารายณ์ทรงครุฑมาส่องดูก่อนที่จะบอกว่านารายณ์ทรงครุฑครุฑขี่ราหูขลังซึ่งพระเครื่องทั้งหมดนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็รับมาจากเจ้าคุณธงชัยหรือสมเด็จรัชมงคลมุนีเพื่อนำมามอบให้กับทหารในพื้นที่อีกด้วยค่ะ จากนั้นนายอนุทินและคณะก็เดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมและปราสาทคนาเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพล การลงพื้นที่วันนี้นายอนุทินไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใดนะคะ ส่วนฝ่ายความมั่นคงก็อนุญาตให้สื่อเข้าไปติดตามเข้าไปในพื้นที่ชายแดนค่ะทางที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมและปราสาทคนาเช่นกันเนื่องจากว่ายังคงเป็นพื้นที่อันตรายอยู่